สบายดีพี่น้อง มาซื้อข้าวสารพี่น้องจ๋า คือห่อนเด้อเฮ้ยเอาอ้าววะก็ก็หนาวมึงสิ แหมแท้สบายดี
ชื่อเอาขึ้นช่องเถื่อ
พี่น้องว่าเธอหนึ่งพารัน กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน
สำบายดี
วันนี้ก็มารับข่าวดีให้บักเตาพี่น้องเอ้ย
น้องเต๋า
ผู้ใหญ่ใจดีทางเยอรมันซื้อข้าวให้หนึ่งกระสอบสอบละพันเอสพี่น้อง ว่า สิเอาเครื่องสอบพระเจ้าบ่แบ่งเนาะก็เลยเอาเป็นแบบนั้นเลย คันแบ่งผัดราคาเพิ่มขึ้นอีกเด้พี่น้องก็เลยเอาเป็นสอบซะ
รา ราคาละโล
เมียน เอาเป็นสอบสอบหนึ่งพันเอสมีหาสิบโล
กินข้าวก็กินเถอะ
เอื้อยทางเยอรมันเพิ่นผากเงินมาสองพันเนาะเพิ่นให้เฮานะห้าร้อย ขอบคุณหลายๆเด้อพี่เด้อขอให้อยู่ดีมีแฮงให้ร่ำให้รวย เรือหันก็เสียเอาไปให้บักเตาพี่น้องเงินก็ได้เนาะ เรืออยู่เท่าใดพันเอ็ดให้เฮาห้าร้อยพันหกเหลือสี่ร้อย เหลือสี่ร้อยบาท กะ เสียไปให้
ไม่ใหญ่มัน
แม่ใหญ่มันนั่นแหละซื้ออยู่ซื้อกินซื้อบักพริกแป้งนัวพี่น้องเอ้ย ตะกี้เอื้อยเพิ่นว่าให้เอาจักครึ่งสอบเศร้าหาโลมันบ่ได้หลายใด น้อยเดียวหนึ่ง มาประมาณสามเถื่อบุ <laughs> สามสี่เถื่อ คนหลายเนาะเด็กน้อยกำลังกิน หาหกคนเลยในเฮือนก็ได้ หาสิบโลยังว่าสิได้หึงอยู่ บูลุยตมมาพี่น้องเอ้ยปะกระทินอยู่เฮือนกับงัว ฝนหยุดหวังสวยๆนี่พี่น้องมื้อเช้าตกอยู่
โอ้หลุดห่างล่างหลุดจน
ลุยตมมา
ตัวออกมาพอดี
ตอนออกมาเดี๋ยวกลับเมื่อจังถ่ายพี่น้องเบิ่งว่ามันยากสำใดหนทาง ยากแห้งป๊อที่ ห้องฝนหากะหยุดนี่นะพี่น้องนี่มันก็ครึ้มมาอีกแล้วนี่ จักมันสิตกว่าจักมื้อตกมาในเลี้ยนมานี่เบิดเว้นเบิดคืน บ่ได้หยุดเพิ่งหยุดนี่เพิ่งหยุดนี่แหละพี่น้อง
ประมาณสิบมื้อ
แล้วก็ออกมานี่ ฝนบัดนี้พี่น้อง ออกบ่ได้ โอ้ย มาซื้อแวะซื้อของกินหน่อยหนึ่งพี่น้อง ได้ยังไงวะ ข้าวปุ้นพี่น้องสองโลซื้อมาเฮ็ดน้ำกินน้ำปลากระป๋อง น้ำหมักบัวหมักกล้วย นางเข้ม ติดฝนแล้วพ่อเพิ่นก็ถ่ายอยู่รถ โอ้ย โอ้ยแม่ค่ะเศร้าขายเนาะ ยายเฒ่า น้ำท่วมพักเจ้าละยาย แห้งซะด้วยพี่น้องเอ้ย ฮ่าฮ่า ข้าวสาร บักเตาพอเขาในรถค่ะอยู่เนาะ ข้าวสารว่าอยู่อยู่ทางรถพี่น้อง ลำบากช่วงฝนเนี่ยโอ้ยไปใส่มาใส่ก็ได้ โอ้ ตอนไปเละกว่านี้นะท่านผู้ชม แต่ว่าออกมาฮอดนี่พ้นบ่มีจักเม็ดพี่น้องในตลาดว่าเข่งๆตอนไปนั่นเละกว่านี้เนี่ยพอขับมากลับมาแล้วมันสิเป็นห้อยรถนี่พี่น้องร่องห้อยรถใหญ่ ไปบ่อนเละก็เละได้ โอ้ย มาที่สิบโมงจนเที่ยงกว่า โหด ที่จริงระยะทางก็บ่ได้ไกลพี่น้อง เออ อืม สภาพ หมองเปื้อนก็เปื้อนนัก หมองบ่เปื้อนก็เป็นคุ้มเป็นบ่อ เอา เขาว่าอยู่บ่อรถข้างหลังพอที่แทกกระตากพ้นออกไปจนเปียกแกะเสื้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย เปียกถอดเสื้อขี่ขับรถบัดนี้เสื้อเปียกบ่อรถเพราะว่ามันเป็นบ่อรถผายเด้ ไปแบกรถเขาในเอ้ยไปแบกกระสอบเขามาในนี่พี่น้อง สาธุเด้อบุญค้ำนำสู่ คนมองบ่เห็นก็ขอให้เทวดาเพิ่นมองเห็น ความดีความตั้งใจ ลุย ไปให้ถึงที่สุด อย่าหยุด นี่มองบ่เปื้อนกับสิประมาณนี้พี่น้อง มองเปื้อนก็เปื้อนนัก ไปพี่น้องลุยเมื่อพอกันอยู่เฮือนนะพี่น้องเด้อ จักสิเอารถใส่รถจักรไปหรือจังไดเด้อพี่น้องว่าใส่รถใหญ่ไปรถทางเขาเฮือนบักเตาอันยาก ทางห้อมๆผัดขี้ต้มลื่นๆขี้ดินดาก หาหม่องสิอวยรถก็บ่มี เขาอยู่ทางหลังบ้านเนาะบ่ได้อยู่ในแคมทางใหญ่ โอ้ย เฮ้ยมันหนักรถเฮาได้ หน่วงได้โอ้ พ้นแห้งพี่น้องจนถอดเสื้อเสื้อเปียก เพิ่นลงไปหามเขาเขาบ่ใน มาฮอดบ้านเขาบ่มีพ้นพ่อแม่ โอ้จนน้ำหงบ่ จากมาบาดเดียวหนึ่งนะ ว้า โอ้พี่น้องห้าสิบโล ฮ่าย ที่ใช้รถจักรแหลไป เฮาสิไปย่อลงได้บ่บาดคันบ่ไปคนละคันก็พอดีแท็ก บ่ซั่น มึงว่าสิไปย่อเขาซะกูน่ะเหรอ อาจารย์ได้ชัน ไงบักขี้ลายหนาวแหลมๆ แล้วเอ้ยมาเอาของลงตลอดให้แม่นะลูก เอาของลงตลอดให้แม่นะ เอาใบบังหูดออกมาให้แม่เด้อเด้อ เศษน้ำกระปุ่นน้ำปลากระป๋องพุ่นนะปลากระป๋องน้ำสองป๋อง คิดอยากกินบ่มาไปเตียงพี่ละม่อนไปเดี๋ยวนี้ดอกเคยคำคำจะหน่อยก่อน ว่าได้ผลสิมา จมลงมาว่าอยู่เตียงพี่ละเฮาไหลเอาเฮาอยู่อยู่บ่มีไก่หรอวะ พี่ไว้เตียงตัวพี่เด้อ บัดไปแล้วก็จมขึ้นรถ ไผสิหามลงให้ข่อยบาดนี่ใครจะบอกไปส่ง เมย เจ้าก็ขี่รถประพาข่อยก็ขี่อีเติร์ด มันจะมาจากอีเติร์ดมา ให้เขาไปจมรถลงโพ ข่าวบักเตา โพ เขาบ่ได้ยีปากพี่น้องเอ้ยแบบมัดปาก พี่เตียงพี่เฮ้ยเขาว่า มันตำไก่จ้อทั้งพื้นมัน ไปเอาของในรถนะลูก กระปุ่นซื้อมาซื้อมาสองโล แม่คิดอยาก เห็ดกิน น้ำปลากระป๋องง่ายๆพี่น้องเอ้ย พูไปเอาห้องพูลูก เจ้าสิสีดรถบ่ คือบ่สีดรถ
มันก็บ่ออกแต่ละ
เออ
ก็ต้องกูอันแน่
อีเถาพี่น้องเอ้ย ลูกสาว ลูกสาวหล่า มีลูกสามคนพี่น้องลูกสาวสองลูกชายหนึ่ง บักสั้นอีกเด้บักสั้นกับบักดุ ได้อะไรบ้าง เอามาแม่สิหับนะมันหนักได้มา ใหญ่เป็นสาวแล้ว เพิ่งพาอาศัยได้แล้วเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน นึ่งข้าวกวาดเรือนท่าแม่สวัสดีป้าลุงและ
เฮามีมือสบายดี
บ่มีมือบ่ มีแต่อัน มีแต่หน้างอๆน่ะบ่มือบ่มี อ้าวมีแหละก็มาหันมา
นี่ปาลุง
ป้าผาเงินให้อีหลามได้หาร้อยขอบคุณป้านะแม่
ขอบคุณนะจ๊ะป้า
ป้าคนสวยทางเยอรมัน ฝากมาสองพันซื้อข้าวให้บักเต้าสอบหนึ่งให้ ห้าให้เฮาห้าร้อยก็สิเก็บไว้ ใช้จ่ายครอบครัวก็เป็นทุนการศึกษาแหละ
มันหลุดไปเลย
เฮ้ยน้ำมันรถกินเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย บ่แม่นอิหยังซ้ำ ปุ่นสองโล ซื้อบักบัวพี่น้องเอ้ย คิดอยากบักบัว นะหิวขึ้นเทิงลูกอ่ะก็กระปุ่นนี่
เออเสียตาได้แล้ว
มะกล้วย กะทิ อันนี้นางเค็ม ซื้อมาให้พอที่แท็กจี้เฮากินบ่ได้ก็ได้ ไปหิวขึ้นเทิงลูกดังไผ พุ่นละเพื่อเฮ็ดแล้วก็บ๊ายบาย อีหลากินข้าวแล้ว
อืม
ฮะ
อืม
คือบ่กิน ไปปั้นให้แม่ลูก
อืม
ไปหิวขึ้น
ไปนะแม่พอไปเอาหัวขาจ้ะ
โอ้ยบ่ยากดอกเบิ่งสิซิมเบิ่ง
เออเนี่ยเอาค่าแต่ว่า
มันอยู่ในกอบ่แห้งอะ
มันไปดัง
เลือกไปนะฮะเราก็บ่ได้ใส่น้ำมันเลยเนาะขอบคุณหลายๆเด้อพี่เด้อ ขอให้ครอบครัวของพี่จงอยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยร่ำรวยเด้อพี่ ผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านคือกัน สาวกำลังสิดังไพ่ เช้าก็ปิ้งหมูตำบักทั่วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแล้วมาขาวเด้อลูก มอมไม่มอม นี่แต่ทงยาพี่น้องเอ้ย กินแล้วก็อยากนอน มาหอเที่ยงบัดมืดพี่น้องเอ้ยตะพ้นสิมาอีกแทน มืดตึ๊บเลย พักผ่อนซะก่อน จังสิเอาไปให้มันยามค่ำๆจักหน่อย ตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่าพี่น้อง ประมาณสองสามโมงพู้นเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านขอบคุณจากใจผู้ใหญ่ใจดีทุกคน ให้ร่ำให้รวยให้อยู่ดีไม่แห้ง คอมเมนต์ใดมันบ่ ทำให้จิตใจเบิกบานแล้วก็บ่เอามาคิดให้มันรกสมอง เขาจะมีสิทธิ์เม่นก็เม่นไปเนาะ ห้ามความคิดไผบ่ได้ดอก เนาะพี่น้อง ห้ามความคิดคนบ่ได้ดอกเฒ่าไปแห้ง เทวดาคนบ่เห็นเทวดาเพิ่นหักสิเห็นความดีความ ซื่อสัตย์ ความ พยายามพี่น้องเอ้ย นั่นแหละ อย่าว่าหลายอย่าห่างพ้อกันคลิปหน้าจ้า